สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะ เวลา เก้าจุดสามศูนย์ ถึง สิบจุดสามศูนย์ น เราจะพบกันเช่นเคยในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรายังคงเรียนกันในหน่วยที่เจ็ดนะคะ นักเรียน ในเรื่องของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ โดยคุณครูผู้สอนค่ะ คุณครูเจริญศรี ชาตรีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนเราจะเรียนกันในหัวข้อที่แปดแล้วนะคะ นักเรียน นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับโจทย์ปัญหานะคะ เกี่ยวกับความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ นักเรียน ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนยังจำการหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมได้ไหมคะ การหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมก็คือการเอาความยาวด้านของแต่ละด้านนะคะ ของรูปหลายเหลี่ยมมาทำไงกันคะนักเรียน มาบวกกันใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นโจทย์ปัญหาค่ะ เกี่ยวกับการหาความยาวรอบรูปนะคะ ของรูปหลายเหลี่ยมนะคะนักเรียน ยกตัวอย่างเช่นโจทย์ในข้อนี้นะคะ โจทย์บอกว่าพีมนะคะอ่าชื่อพีมนะคะ ใช้ผ้ากุ้นนะคะสำเร็จนะคะ หุ้มขอบที่รองจานรูปหกเหลี่ยมอ่าที่รองจานนี้นะคะ มีลักษณะก็คือเป็นรูปหกเหลี่ยม ด้านเท่ามุมเท่า หมายความว่าหกเหลี่ยม ด้านทั้งหกเนี่ยยาวเท่ากันนะคะนักเรียน ซึ่งแต่ละด้านนะคะ โจทย์บอกมาว่ายาว สิบสอง เซนติเมตร จำนวน ห้า ชิ้น อ่า ผ้าเนี่ยนะคะ จะเอามาหุ้มขอบรองจานนะคะ ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะ ไอ้ที่รองจานนะคะ พีมจะต้องใช้ผ้ากุ้นสำเร็จยาวอย่างน้อยเท่าใดนะคะ นักเรียน อ่า มาดูนะคะ จากนะคะ จานที่รองจานเนาะรูปหกเหลี่ยมนะเราสามารถวาดรูปคร่าวๆได้ดังรูปนี้ถูกไหมคะ มีทั้งหมดหกด้านถูกไหมคะ รูปหกเหลี่ยมก็จะมีทั้งหมดหกด้าน โจทย์บอกว่าเป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า ก็แสดงว่าแต่ละด้านเนี่ยเป็นไงนักเรียนยาวเท่ากัน ซึ่งโจทย์บอกมาว่ายาวเท่าไหร่คะแต่ละด้าน สิบสอง เซนติเมตร ถูกไหมคะ สิบสอง เซนติเมตร ดังนั้นเราจะหาความยาวรอบรูปของรูปหกเหลี่ยม เราก็เอาด้านแต่ละด้านมาเป็นไงกันนักเรียน มาบวกกันใช่ไหม แต่ละด้านยาวเท่ากันก็คือยาว สิบสอง เซนติเมตร เราจะเอา สิบสอง มาบวกกัน หก ครั้ง หรือเราจะเอา หก นะคะ คูณด้วย สิบสอง ก็ได้ นะคะ อันนี้ก็คือที่รองจาน หนึ่ง ชิ้น ถูกไหมคะ ความยาวรอบรูปของที่รองจาน หนึ่ง ชิ้นก็คือรูปหกเหลี่ยม หนึ่ง รูปนั่นเองนะคะ หกคูณสิบสอง ก็จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร แต่พีมจะทำที่รองจาน ทั้งหมดกี่อันนักเรียน นะคะห้าอันถูกไหมคะห้าชิ้นถูกไหมคะห้าชิ้น ดังนั้นก็จะต้องใช้ผ้าก็ห้าไปคูณเจ็ดสิบสองเพราะว่าที่รองจานหนึ่งชิ้นใช้เจ็ดสิบสองเซนถ้าจะทำห้าชิ้นก็ห้าคูณเจ็ดสิบสองก็จะได้เท่ากับสามร้อยหกสิบเซนติเมตร ดังนั้นพิมพ์ก็จะต้องใช้ผ้ากุ้นนะคะยาวนะคะอย่างน้อยสามร้อยหกสิบเซนติเมตรนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะนักเรียนโจทย์บอกว่าช่างปูนนะคะ ตัดเส้นทองเหลืองเพื่อทำเป็นเส้นแบ่งนะคะแนวลายหินขัด ดังรูปเลยนะคะ ซึ่งเส้นแบ่งแนวแต่ละเส้นจะยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตร เส้นแบ่งแนวนะคะเส้นแบ่งแนวก็คือเส้นที่แบ่งตรงนี้ถูกไหมเส้นแบ่งแนวแต่ละเส้นนี่นะคะเนี่ยเราเรียกว่าเส้นแบ่งแนวนะคะอ่า แต่ละเส้นยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตร ช่างปูนจะต้องเตรียมเส้นทองเหลืองยาวอย่างน้อยเท่าใดนะคะอ่า จะต้องแบ่งแนวของลายหินนะคะ เราจะใช้เส้นนะคะทองเหลืองยาวอย่างน้อยเท่าใดถ้าเราจะเอาเส้นทองเหลืองมาใส่นะคะตรงเส้น แบ่งแนวตรงนี้นะคะ ซึ่งแต่ละเส้นในยาวเท่ากันก็คือยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะนักเรียน จากรูปลายหินขัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกี่รูปนักเรียน มาเราก็มานับนะมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่ทั้งหมดกี่รูปในรูปนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกถูกไหมคะมีทั้งหมดหกรูปนะคะ รูปหนึ่งเนี่ยนักเรียนนะคะมีเส้นแบ่ง นะคะมีเส้นแบ่งแนวกี่อันคะ รูปหนึ่งก็มีเส้นแบ่งแนวอยู่ทั้งหมดอ่ามานับซิหนึ่งรูปมีเส้นแบ่งแนวเท่าไหร่หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ถูกไหมคะดังนั้นนะคะเราก็จะต้องนะคะ เอาหกไปคูณด้วยสี่ก็แสดงว่าจะมีเส้นแบ่งแนวเนี่ยยี่สิบสี่เส้น อันนี้คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีหกรูป ต่อไปนะคะที่เหลือที่เหลือเป็นด้านของรูปสามเหลี่ยม นะคะรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมนะคะ มีทั้งหมดกี่รูปนักเรียนนะคะอ่าเรามาดูมีทั้งหมดกี่รูปรูปสามเหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก รูปสามเหลี่ยมก็มีทั้งหมดหกรูป แต่นะคะด้านของรูปสามเหลี่ยมนะคะ เหลือเพียงกี่ด้านนักเรียน อ่าเราดูซิเหลือกี่ด้าน รูปสามเหลี่ยมนะคะจะเหลือเพียงแค่ นะคะหนึ่งด้าน เพราะว่า ด้านสองด้านตรงนี้เนี่ยนะคะนักเรียนรูปของรูปสามเหลี่ยมครูยกตัวอย่างรูปที่สี่นะ ด้านตรงนี้เนี่ยนะคะ กลายเป็นของรูปสี่เหลี่ยมไปซึ่งเรานับไปแล้วถูกไหมคะสองด้านตรงนี้ ดังนั้นก็จะเหลือแค่ ด้านนี้ด้านเดียวถูกไหมคะด้านนี้ด้านเดียวที่ยังเรายังไม่ได้นับ แสดงว่าส่วนที่เหลือเนี่ยที่เป็นด้านของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยมีแค่หนึ่งเส้นถูกไหมคะเส้นแบ่งแนวเหลือแค่หนึ่งเส้นที่เราจะต้องเอามาคิดนะคะ อ่า มีแค่หนึ่งเส้น ในรูปสามเหลี่ยมซึ่งมีทั้งหมดหกรูปก็เอาหกคูณหนึ่งก็จะได้ทั้งหมดหกเส้น อ่าเส้นแบ่งแนวของรูปสามเหลี่ยมมีหกเส้น ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีทั้งหมดยี่สิบสี่เส้นนะคะมีทั้งหมดยี่สิบสี่เส้น ก็รวมเส้นแบ่งแนวทั้งหมด ยี่สิบสี่บวกหกก็ได้สามสิบเส้น แต่ละเส้นยาวเท่าไหร่นักเรียนยาวยี่สิบห้าเซนติเมตร ดังนั้นนะคะความยาวทั้งหมดนะคะที่เราจะใช้เส้นทองเหลืองนะคะมาติด ก็จะต้องเอายี่สิบห้าไปคูณสามสิบเพราะว่าเส้นหนึ่งยาวยี่สิบห้ามีสามสิบเส้นก็เอาสามสิบคูณยี่สิบห้าก็จะได้เท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบเซนติเมตรดังนั้นช่างปูนก็ต้องเตรียมเส้นทองเหลืองยาวนะคะอย่างน้อยเจ็ดร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะคะนักเรียน มาดูข้อต่อไปค่ะ หลังคาของศาลาแห่งหนึ่งเป็นรูปแปดเหลี่ยมด้านเท่า แปดเหลี่ยมด้านเท่ายาวด้านละ สองจุดห้า เซนติเมตร ถ้าเจ้าของต้องการนะคะจ้างช่างทำรางน้ำฝนโดยรอบ อ่าทำรางน้ำฝนเนี่ยนะคะเนี่ยอันนี้เป็นรูปศาลาเนาะจะทำรางน้ำฝนเนี่ยค่ะรอบโดยรอบเลยนะคะของหลังคาก็คือส่วนนี้ใช่ไหมนะคะ เป็นรูปแปดเหลี่ยมด้านเท่าคือด้าน แต่ละด้านเนี่ยนะคะของ ของรูปแปดเหลี่ยมเนี่ยยาวเท่ากันก็คือยาวด้านละเท่าไหร่นะคะนักเรียน สองจุดห้า เมตรถูกไหมคะ สองจุดห้า เมตร ทำรางน้ำฝนโดยรอบเลย โดยช่างคิดค่าแรงทำราง เมตรละ สี่ร้อยห้าสิบ เจ้าของจะต้องจ่ายค่าแรงนะคะ ในการทำรางน้ำฝนเท่ากับเท่าใดนะคะนักเรียน ก่อนอื่นเราก็ต้องหาความยาวรอบรูปถูกไหมคะ ของศาลารูปแปดเหลี่ยมก่อน ซึ่งรูปแปดเหลี่ยมมีทั้งหมด แปด ด้าน ถูกไหมคะ รูปแปดเหลี่ยมก็มี แปด ด้าน นำไปคูณกับความยาว เพราะว่าเป็นรูปแปดเหลี่ยมด้านเท่า แต่ละด้านยาวเท่ากัน คือยาวด้านละ สองจุดห้า เมตร ก็เอาไปคูณด้วยความยาวของด้าน เราก็จะได้นะคะ ความยาวนะคะ อของรูปแปดเหลี่ยมนะคะ ความยาวรอบรูปของรูปแปดเหลี่ยมนะคะ ซึ่งเป็นหลังคาเนี่ย แปดคูณสองจุดห้า ก็จะได้ ยี่สิบ เมตร ถูกไหมคะ อ่า แปดคูณสองจุดห้า ได้ ยี่สิบ เมตร ซึ่งช่างคิดเมตรละ สี่ร้อยห้าสิบ หนึ่ง เมตรคิด สี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่หลังคานะคะ รูปแปดเหลี่ยมมีความยาวเท่าไหร่นักเรียนรอบรูป ยี่สิบ เมตร ดังนั้นก็จะต้องเอา ยี่สิบ ไปคูณ สี่ร้อยห้าสิบ จะเป็นจำนวนเงินที่ต้องจ่ายค่าแรงช่าง นั่นก็จะเท่ากับ เก้าพัน ดังนั้นเจ้าของก็จะต้องจ่ายค่าแรงในการทำรางน้ำฝนนี้ เก้าพัน บาท นะคะนักเรียน ต่อไปมาดูข้อต่อไปนะคะ นักเรียนโจทย์บอกว่าพ่อต้องการทำที่วางของตกแต่งบ้าน เป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่า อ่า ดูดังรูปนี้นะคะ เป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมคะ อ่า หนึ่งรูปนะคะ มีหกเหลี่ยมนะคะ เป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะ รูปหกเหลี่ยมด้านเท่าคือด้านเท่ากันทุกด้าน ยาวด้านละ เก้าจุดห้า นิ้ว แต่ละด้านยาวเท่ากันนะนะคะ ด้านละ เก้าจุดห้า นิ้ว พ่อต้องการทำทั้งหมด หก ชิ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า พ่อต้องการทำทั้งหมดไม่ใช่ หก ชิ้น หกเหลี่ยม แต่ทำทั้งหมดกี่ชิ้นนักเรียน สี่ ชิ้นนะคะ แค่ สี่ ชิ้น โดยไม้ที่เป็นชั้นวางตรงกลาง ไม้ที่เป็นชั้นวางตรงกลางยะตรงกลาง ยาว สิบสอง นิ้ว ตรงกลางคือส่วนไหนนักเรียน ตรงกลางก็คือส่วนนี้ใช่ไหมคะ เนี่ย ตรงกลางคือส่วนนี้นะคะ เนี่ย ยาว สิบสอง ส่วนนี้ ยาว สิบสอง นิ้ว อ่า ยาว สิบสอง นิ้ว ถามว่าพ่อจะต้องซื้อไม้ยาวเท่าใด อ่า จะเห็นได้ว่าชั้นวางของพ่อเนี่ยนะคะ จะต้องทำเป็นรูปหกเหลี่ยม และมีชั้นวางของตรงกลางนะคะ หกเหลี่ยมนะคะ ยาวด้านละ เก้าจุดห้า นิ้ว และชั้นวางตรงกลางยาว สิบสอง นิ้วนะคะ พ่อต้องใช้ไม้เนี่ยยาวเท่าใด เรามาดูวิธีการคิดค่ะนักเรียน เรามาหาความยาวรอบรูปของรูปหกเหลี่ยมก่อนนะคะหนึ่งรูปก่อนนะนักเรียน หนึ่งรูปนะคะ ความยาวเท่ากับเท่าไหร่ เราก็ต้องมีหกด้านใช่ไหม ก็เอาหกคูณด้วยความยาวของด้าน ซึ่งยาวด้านละ ยาวด้านละเท่าไหร่คะนักเรียน ยาวด้านละ เก้าจุดห้า นิ้ว และไม้ที่เป็นชั้นวางตรงกลางก็คือ สิบสอง นิ้ว ถูกไหมคะ ดังนั้น หนึ่งรูปนะคะอ่ารูปหกเหลี่ยมด้านเท่าหนึ่งรูปจะใช้ไม้เท่าใด หนึ่งรูป คิดหนึ่งรูปก่อนนะนักเรียนอ่าคิดหนึ่งรูปก่อน ก็เอาความยาวด้านของแต่ละด้านคูณด้วยหก เพราะว่ามีหกด้าน และบวกอีกหนึ่งชิ้นตรงกลาง ถูกไหมคะ ก็คือบวกด้วยสิบสอง หนึ่งรูปก็จะใช้เท่ากับหกสิบเก้านิ้ว เอาหกคูณเก้าจุดห้า และบวกด้วยสิบสอง ก็จะได้หกสิบเก้านิ้ว อันนี้คือหนึ่งชิ้นนะคะ อ่า ชั้นวางหนึ่งชิ้น แต่พ่อต้องการทำชั้นวางทั้งหมดกี่ชิ้นคะนักเรียน ทั้งหมดสี่ชิ้น ดังนั้นถ้าทำสี่ชิ้นจะต้องใช้ไม้ยาวเท่าใด ถ้าชิ้นเดียวใช้ไม้ยาวหกสิบเก้านิ้ว ถ้าสี่ชิ้นก็ต้องคูณสี่เข้าไปถูกไหมคะ ก็จะได้หกสิบเก้าคูณสี่ก็จะได้เท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบหกนิ้ว ดังนั้นพ่อจะต้องซื้อนะคะไม้ยาวนะคะสองร้อยเจ็ดสิบหกนิ้วนะคะนักเรียน จะเห็นได้ว่าจากรูปเนี่ยนักเรียนนะคะ จากรูป ชั้นวางนะคะ รูปหกเหลี่ยมแต่ละแต่ละรูปนะคะ ตรงส่วนที่ติดกันเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ไม้ตัวเดียวกันเห็นไหมคะ เขาใช้ไม้ ของใครของมันใช่ไหมนักเรียนนะคะ กรอบสีชมพูหกนิ้วสีชมพูนะคะ รูปหกเหลี่ยมสีชมพูเนี่ยนะคะ ก็ ก็ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถูกไหมคะ หกด้าน ถูกไหมคะ สีขาวก็จะมีด้วยกันทั้งหมด หก ด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมคะนักเรียน สีเขียวก็มี หก ด้านเหมือนกันเรานับไปแล้ว สีน้ำตาลก็มี หก ด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมคะนักเรียน ดังนั้นเนี่ยเวลาเราคิดเนี่ยเราก็จะต้องคิดหนึ่งรูป หนึ่งรูปมีหกด้านนะคะ อ่า เราก็เอาไปคูณด้วยนะคะ ความยาวด้านนะคะ สำหรับข้อนี้นะคะนักเรียน แล้วหาหนึ่งรูปใช้ไม้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ รวมกับชั้นวางของตรงกลางด้วยแล้วนะคะ ได้เท่าไหร่ก็เอาไปคูณกับจำนวนชิ้นที่ต้องการทำก็คือสี่ชิ้นนะคะ ก็จะได้ความยาวนะคะของไม้นะคะ ทั้งหมดที่พ่อจะต้องซื้อนะคะ เพื่อมาทำชั้นวางของตกแต่งบ้านนะคะนักเรียน อ่ามาดูข้อต่อไปค่ะนักเรียน ของเล่นเด็กชิ้นหนึ่งเป็นรูปสิบสองเหลี่ยมด้านเท่า แสดงว่าด้านแต่ละด้านยาวเท่ากันถูกไหมคะ นั่นก็คือยาวด้านละแปดเซนติเมตร มีความสูงนะคะ ความสูงก็คือตรงนี้ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร นะอันนี้ก็คือความสูงถูกไหมคะ ความสูง เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร ของเล่นเด็กชิ้นนี้ล้อมรอบด้วยเส้นอลูมิเนียมยาวเท่าใด นะ ล้อมรอบด้วยเส้นอลูมิเนียมยาวเท่ากับเท่าใดนะคะ ความยาวรอบรูปของเส้นอลูมิเนียมเราคิดด้านบนก่อนนักเรียน ด้านบนนะคะ มีทั้งหมดกี่ด้านนักเรียน หนึ่งด้าน อ่ะเรามานับกันนะว่ามีทั้งหมดกี่ด้านนะ เราเราเริ่มจากตรงไหนก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เพราะมันเป็นรูปอะไรคะ รูปสิบสองเหลี่ยม ถูกไหม เพราะฉะนั้นนะคะ ด้านบนก็จะมีทั้งหมดสิบสองนะคะ อ่า สิบสอง ด้าน ถูกไหมคะ สิบสอง ด้านยาวด้านละแปดเซน เพราะฉะนั้นก็จะมีความยาวรอบรูปของเส้นอลูมิเนียมด้านบนก็ สิบสองคูณแปด ก็จะได้ เก้าสิบหก เซนติเมตร จากนั้นเรามาดูด้านล่าง ถูกไหมคะ ของเล่นชิ้นนี้เหมือน เหมือนจะเป็นกลองเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นักเรียนด้านบนกับด้านล่าง ด้านล่างก็จะมีเท่ากันก็คือ สิบสอง เหลี่ยม ถูกไหม อ่า ข้างหน้า สิบสอง เหลี่ยม ข้างละ ข้างล่างก็ข้างบน สิบสอง ข้างล่างก็ต้อง สิบสอง นะคะ สิบสอง เหลี่ยม พอเป็นรูป สิบสอง เหลี่ยมด้านเท่า ความยาวรอบรูปของเส้นอลูมิเนียมด้านล่างก็ต้อง สิบสองคูณแปด ก็จะเท่ากันด้านบนด้านล่างก็คือ เก้าสิบหก เซนติเมตร ถูกไหมคะ จากนั้นนะคะ ความสูงอีกนักเรียน มีความสูงอีก มีความสูงนะคะ ทั้งหมดนะคะ มีกี่ มีความสูงเท่าไหร่นะคะ มีความสูง สิบสอง ด้านก็ต้องมีความสูงทั้งหมด สิบสอง นะคะ สิบสอง อัน ถูกไหมคะ เจ็ดจุดห้า สูง เจ็ดจุดห้า นะคะ แต่ละเส้นของความสูงเนี่ยคือสูง เจ็ดจุดห้า มีทั้งหมดนะคะ ความสูงมีทั้งหมดนะคะ สิบสอง เส้น เพราะว่ามันมีด้านทั้งหมด สิบสอง ด้าน ถูกไหมคะ ก็ เจ็ดจุดห้า คูณ สิบสอง ก็จะได้ เก้าสิบ เซนติเมตร อ่า แสดงว่านะคะ ล้อมรอบด้วยเส้นอลูมิเนียมเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ก็เอาด้านบนบวกด้านล่างแล้วก็บวกที่ความสูง ก็จะได้ เก้าสิบหก บวก เก้าสิบหก บวก เก้าสิบ ถูกไหมคะ ก็จะได้เท่ากับ สองร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร ดังนั้นของเล่นนะคะ เด็กชิ้นนี้ล้อมรอบด้วยเส้นอลูมิเนียมเท่ากับ สองร้อยแปดสิบสอง นะคะ เซนติเมตรนะคะ นักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียนให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะขึ้นมานะคะนักเรียน อ่าเล่มนี้นะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดลงในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้กันเลยนะคะนักเรียน ซึ่งจะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนะคะนักเรียน โดยให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า หกสิบสอง และหน้า หกสิบสาม นะคะนักเรียน โดยหน้า หกสิบสอง นะคะ ให้นักเรียนทำข้อหนึ่ง นะคะ ข้อเดียวนะคะ หน้า หกสิบสอง เนี่ยข้อหนึ่งข้อเดียว สำหรับหน้า หกสิบสาม นะคะ ให้นักเรียนทำข้อสี่นะคะ ข้อสี่ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดที่นักเรียนจะต้องทำคือหน้า หกสิบสอง ข้อหนึ่ง กับหน้า หกสิบสาม ข้อสี่ นะคะ แสดงวิธีทำนะคะ เหมือนกับตัวอย่างที่ครูอธิบายไปก่อนหน้านี้นะคะ นักเรียน ทำเสร็จแล้วนักเรียนถ่ายรูปนะคะ ส่งเข้าไปในโน้ตของวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะ นักเรียน แล้วนะคะ เราจะมาพบกันใหม่ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หลังปีใหม่นะคะ นักเรียน ในช่วงหยุดยาวนะคะ นักเรียนที่ยังไม่ได้ทำข้อสอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบเก็บคะแนนหรือข้อสอบกลางภาค ให้นักเรียนเข้าไปทำให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียน และแบบฝึกหัดที่ครูสั่งนะคะ ให้นักเรียนทำในแต่ละวัน ให้นักเรียนทำแล้วก็ส่งเข้าไปเพิ่มเติมในโน้ตได้นะคะ ครูจะเข้าไปตรวจให้คะแนนเพื่อเป็นคะแนนเก็บระหว่างเรียนให้กับนักเรียนนะคะ ใครที่ทำประจำสม่ำเสมอนักเรียนก็จะได้คะแนนเต็มนะคะ ใครที่ไม่เคยเข้าทำเข้าส่งลงไปในโน้ตเลย นักเรียนก็จะไม่มีคะแนนในแต่ละวันที่ครูสั่งแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียน แล้วเราจะมาพบกันใหม่นะคะ หลังปีใหม่นะคะสำหรับในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ นักเรียน สำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน